วันละเท่าไหร่
เอาพอ1,500 ตัวพอ
1,500 ตัว
ใช่ คือพี่เนี่ยเขามาขอใช้ชื่อเวลาเราไลฟ์สดเนี่ยก็จะมีคนถามเข้ามาเยอะมากพี่
ใช่ของเก่งหรือเปล่า
ปลาหมึกพี่อร่อยมากเขาไม่ได้ถามว่าใช่ของพี่เก่งหรือเปล่าเพราะว่าป้ายมันบอกอยู่แล้วว่าเป็นของเรา
เอ้า อ๋อ
เฮ้ยปลาหมึกพี่อร่อยมากน้ำจิ้มเด็ดมากปลาหมึกสดมากย่างดีมากย่างพอดีมากทีนี้เขาเลยเสนอเรามาบอกตลาดเลียบด่วนเฮ้ย
ครับ นี่คนเยอะดิตรงนั้นน่ะ
ได้ลงเลียบด่วนเลยเหรอเราไม่เก็บค่าที่
ขายมากี่เดือนแล้วพี่ตรงนั้น
ขายยังไม่ถึงเดือน
เฮ้ย
ก็วันที่25
ทำไมมันดังไวจังอ่ะและทุกตัวต้องไข่ด้วย
ใช่ ลองดูทุกตัวต้องไข่นะ
นี่หลายตังค์ท่านจะลงทุนพี่แพงไหม
เยอะซื้ออุปกรณ์ไปประมาณ 200,000 ละ
เอายกลงมาเลยยกลงมาเทินไว้
เอาเทือน
กี่ลังนะวันนี้ 20เอามามันตกเอานี่ลงนี้เดี๋ยวมันสูงไป
20
เอามาเอาไปเ
นี่ก็สั่งจังเลยทำไมไม่ยกเองปะ
อา
เยอะแล้วเนี่ยจะให้ยกมันวันนี้เยอะ
หัวหน้าไงก็ลูกน้องก็ทำไปอย่ามาอีกเอียงเอียงเอียง โอเคมา เร็วๆวันนี้ผู้ชมครับเรามากันที่ตลาดนะครับวันนี้เอาของอร่อยมาฝากมาแจกพี่ๆแม่ค้าพ่อค้า
จ้า
ที่กำลังขายของอยู่ตัวนี้
จ้า
นี่เลย น้ำปลาตราเด็กสมบูรณ์นะครับนี่เราได้กินของอร่อยเราก็ต้องให้พี่ๆน้องๆเราได้กินด้วย
จ้า
สัมผัสเลยครับนี่เป็นน้ำปลาที่ไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่วัตถุกันเสียแล้วก็ไม่เจือสีแจกกันหมดเลยในตลาดวันนี้ ไป โอ้วันนี้เรามาแจกของ
จ้า
เดี๋ยวนะแกะก่อนแกะก่อน ขึ้นเอาขึ้น
หนึ่งสอง
น้ำปลาตาเด็กสมบูรณ์มาเลยครับพี่น้องครับนี่ครับ นี่น้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์รับรองว่าดีเอาไปเลยครับ
จ้า เค็มนัวไม่เค็มโดด
มา กินกับข้าวสวยอย่างเดียวก็อร่อย
จ้า
แม่อ่ะ
หมักจากปลาไส้ตันแท้ๆเค็มนัวไม่เค็มโดดสีเหลืองทองหอมกลิ่นทะเล
มาพี่ มา มีขายทั่วประเทศตามร้านทั่วไปเลยครับซื้อได้ถ้าจิตใจไปซื้อได้นะครับ น้ำปลาตราเด็กสมบูรณ์นะครับอะไรครับพี่ครับนี่น้ำปลาแท้ตาเด็กสมบูรณ์ผลิตจากปลาไส้ตันหมักด้วยวิธีธรรมชาตินานถึง12 เดือนนะครับผลิตจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐานนะครับทดลองได้ครับขอบคุณมากนะครับ นี่ เอาทีละคนนะครับนะครับทีละคนครับทีละคนครับ เดี๋ยววันหลังมาแจกอีกนะครับไปลองชิมดูนะครับน้ำปลาตาเด็กสมบูรณ์นะครับพี่ ลองใช้ดูนะครับนี่อร่อยมากๆรับรองจะติดใจนะครับน้ำปลา ตราเด็กสมบูรณ์จัดไป ครับ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ทางตราเด็กสมบูรณ์นะครับวันนี้เอาน้ำปลาตราเด็กสมบูรณ์มาแจกพี่น้องนะครับในตลาดเดี๋ยวเราไปดูมุมด้านโน้นอีกนะ ขอบคุณมากๆเลยครับ
คุณอีทขา
ครับ
ยายคุ้นๆน่ะคนนั้นน่ะ
ใคร
นู่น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 เก่งลายพรางอ่ะใช่ไหม
ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะเห็นตัวลายๆหลายๆคนน่ะ
เก่ง ใช่พี่เก่งไหมนะ
ฮัลโหล
พี่เก่งเฮ้ยใช่พี่เก่งลายพรางไหมเนี่ย
ใช่น่าจะใช่มั้งแต่ว่าร้านแกอยู่เรียบด่วนไม่ใช่เหรอ
เอาไม้มาพี่เก่งหน่อยอ๋อเปลี่ยนร้านขายปลาหมึก
ใช่ก็เมื่อก่อนขายม้าแล้วตำรวจกวนก็เลยเปลี่ยนมาขายปลาหมึก
อ๋อขายแบบขายเนื้อม้า
ไม่ขายม้านี่แหละแต่เป็นม้าแกบม้าเทศม้าแข่งม้าอะไรอย่างเงี้ยไปรับมาจากนางเลิ้ง
อ๋อขายม้า
ขายม้า
ขออนุญาตผู้ชมครับเฮ้ยขออนุญาตพี่เก่งลายพราง
ได้เลยได้เลยได้เลย
มาเปิดร้านขายปลาหมึกที่นี่ผมเห็นแต่ตลาดเรียบด่วนไม่ใช่เหรอ
ใช่
ใช่
พี่
อ่า
พี่ย้ายสาขาเหรอ
ก็มันสาขาสอง
โอ้โห
สาขาสองแล้วขยายเราพอเราสาขาแรกเรามีทุนเรามีกำไรเพิ่มขึ้นเราก็ต้องขยาย
วันละเท่าไหร่เอาบอกวันเท่าไหร่
ไหม วันละพันเอาพอ1,500ตัวพอ
1,500 ตัว
ใช่
โอ้โห
ไม่ธรรมดานะ1,500 ตัวเนี่ย
นี่มาเปิดที่นี่แล้วตลาดจัมโบ้นะพี่น้องนะ
แต่ขายม้ามาก่อนได้วัน
วันละ
ไม่ตัวจะไปเรียกอะไรเหรอประตู
ไปดู
ขายตัวไปดูร้านด้วยเหรอ
โอ้โหโอ้ยน่ากลัวไปไปไปดีกว่าร้าน โอ้
เขาน่ารักทุกคน
หยอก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 
ทีมพี่เก่งอ่ะน่ารักทุกคน
สวัสดีคร
คนเต็มเลัยคนเต็มทุกวัน
บ คนเต็มทุกวัน
ไม่ใช่คนซื้อนะพนักงาน
พนักงานเต็มร้านเลย
แน่นร้านเลย
โอ้ย นี่คือคนทำมาหากินอีก
นะฮะ
ที่ผมอยากจะให้พี่น้องได้ดูในคลิปนี้นะเอาเป็นว่าคลิปนี้เดี๋ยวคุยกับพี่เก่งเลยมาเห็นพี่เก่งมาแจกของ
จ้า
อ่า
โอ้โหหมึกย่างลายพรางของพี่เก่งลายพรางนะครับ
ใช่ ใช่
นี่เป็นสาขาสอง
สาขาสองครับ
คิดยังไงพี่เริ่มต้นยังไงถึงได้มาขายปลาหมึก
ก็อย่างที่บอกกันตอนแรกขายม้าแล้วตำรวจ
เอาดีๆดิ
ไม่เมื่อก่อนเนี้ยจริงๆแล้วพี่เนี่ยก็ทำอยู่นานแล้ว
อ๋อมีพี่
พี่ชายนี่คนนี้พี่ชายเขาทำอยู่สักพักแล้วแล้วเมื่อก่อนเนี้ยเขาก็มาขอใช้ชื่อเราแต่ก่อนที่จะใช้ชื่อเราอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่คนเมื่อกี้เนี่ยนะเป็นคนทำปลาหมึกย่างมาก่อน
เรา คนเมื่อกี้เนี้ย ใช่ก็ทำน้ำจิ้มอร่อยคือจริงๆแล้วปลาหมึกแต่ละที่เนี่ยมันเหมือนกันหมดแหละขอให้ปลาหมึกสด
แล้วถ้าน้ำจิ้ มอร่อยทำไมไม่กินแต่น้ำจิ้มไม่ต้องขายปลาหมึก
ฮะ
ถ้าน้ำจิ้มอร่อยผมกินแต่น้ำจิ้มก็ได้
ยายไม่ช่วยนะ ยายไม่เกิดอะไรขึ้นยายไม่รับรองเลยนะ
อยู่ในกระเป๋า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 
ต่อ
อยู่ในกระเป๋าด้วยไม่นะ
อะไร
ฮะ
อะไรในกระเป๋า
ตัง ตังตังตัง คือพี่เนี่ยเขามาขอใช้ชื่อแต่ก่อนที่จะเอาชื่อเราไปใช้เนี่ยเราก็ต้องชิมก่อน
อ่า อ่า
น้ำจิ้มโอเคไหมปลาหมึกโอเคไหมถ้าสมมติของที่มันเป็นชื่อเราแล้วเนี่ยถ้ามันออกไปถ้าไม่โอเคเนี่ยเดี๋ยวคนเขาจะมา complain กันได้ว่าโอ้ยปลาหมึกเก่งแม่งปลาหมึกก็เหม็นปลาหมึกน้ำจิ้มแม่งกระทุเรศอะไรเงี้ย
ครับ อ่า อ่า แล้วเหม็นไหมเหม็นไหม
ทุกอย่างโอเคหมดเราก็ให้เขาไปขาย
อ๋อ
พอไปขายแต่ตอนนั้นเราไม่ได้คิดอะไรนะ
ครับ
ไม่ได้คิดค่าเปอร์เซ็นต์ไม่ได้คิดอะไรกับเขาเลยเขาอยากจะเอาไปขายก็ใช้ชื่อเราก็ใช้
ครับ
เพราะว่าเราคิดว่าช่วยเหลือกันไป
ครับ
มีวันหนึ่ง ช่วงหลังๆเวลาเราไลฟ์สดเนี่ยก็จะมีคนถามเข้ามาเยอะมากพี่
ใช่ของพี่เก่งหรือเปล่า
ปลาหมึกพี่อร่อยมากเขาไม่ได้ถามว่าใช่ของพี่เก่งหรือเปล่าเพราะว่าป้ายมันบอกอยู่แล้วว่ามันเป็นของเรา
เอ้า อ๋อ
ป้ายมันบอกอยู่แล้วว่ามันเป็นของเราทีนี้เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยปลาหมึกพี่อร่อยมากน้ำจิ้มเด็ดมากปลาหมึกสดมากย่างดีมากย่างพอดีมากเฮ้ย
อ๋อ ครับครับ
เราต้องลองแล้ว
อ่า อ่า
เราต้องลองแต่ว่าเราก็กะว่ายังไม่คิดว่าอาชีพนี้มันเป็นอาชีพที่เป็นอาชีพหลัก เราก็คิดว่ากำไรอาจจะได้ไม่เท่าไหร่เพราะว่าอาจจะไม่พอค่าใช้จ่ายในการที่เราใช้จ่ายอยู่ทุกเดือน
อืม มันจะได้เท่าไหร่กันเชียวปลาหมึก
มันจะได้เท่าไหร่กันเชียวอะไรเงี้ย
อ่าครับ
ก็ลองขายดูแล้วทีเนี้ยประจวบเหมาะกับว่าทางพี่เอ็กซ์อ่ะ
อ่า
พี่เอ็กซ์ลูกหม่อมเหยิน
อ๋อครับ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 
ก็ปรึกษากับทางพี่เอ็กซ์
เขาเป็นใครอะพี่ เขาเป็นใคร
ไม่ช่วยนะยายไม่ช่วยนะ
พี่เอ็กซ์ลูกพี่เหยินรอรอรอ
รู้จักใช่ไหม รอๆหน่อยก็จะมีเอ็กซ์กับเอ็มหม่อมเอ็กซ์หม่อมเอ็มนั่นแหละ
อ่า ครับครับ
จังหวะว่าเขาอ่ะก็อยู่ในกลุ่มแก๊งฮาร์เลย์เดียวกันเขาก็เลยบอกว่าอยากทำอะไรไหมเดี๋ยวเรื่องตลาดเนี่ยก็หาได้ทีนี้เขาเลยเสนอเรามาบอกตลาดเลียบด่วนเฮ้ย
อ๋อ อ่า นี่คนเยอะดิตรงนั้นน่ะอ่าอ่า
ได้ลงเลียบด่วนเลยเหรอเราก็ตกใจได้ลงเลียบด่วนเอาวะ ถ้าสมมุติว่าขายที่ตลาดเลียบด่วนแล้วไม่มีคนซื้อก็แสดงว่าเราไปต่อไม่ได้แล้วเพราะที่นั่นคนเดินเยอะ
อ่า โอ้ขายของได้
ใช่
เข้าไปของขายเข้าไปขายของในนั้นน่ะไม่ใช่ธรรมดานะ
ใช่เขาก็เลยไปประสานงานกับอาชั
ครับ
ดตลาดไทยซึ่งเป็นคนดูแลตลาดเลียบด่วนอยู่
อ๋ออาชาติที่แกลงสสนะ
ใช่
ชาติตอปูน่ะนะ <laughs> คนละ
จะคุยกันเรื่องไหมวันนี้เนี่ย
คนละชัดก็ไม่ก็บอกดิมันคนละชัด
อันนั้นนะชัชวาลคงอุดม
อันนั้น อันนี้ชัดเจน
อันนี้
อ้าวอีกแล้วอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
พี่ชัดตลาดไทย
พี่ชัดตลาดไทยทีนี้พอเสร็จแล้วเนี่ยอาชัดเขาก็เลยโทรมาให้
อ่า
contact มาก็ไปคุยกันเรื่องตลาดเขาบอกได้ที่แล้วนะเฮ้ยไวมาก
ครับ เออ
คุยกัน 2-3 วันได้ที่แล้วเราก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยทำก็ทำเราก็เลยถามว่าค่าที่เนี่ยแพงไหมเขาบอกเขาไม่เก็บ
ครับ เฮ้ย จริงเหรอ
ก็บอกเขาไม่เก็บ
โอ้
ปกติคนเก่าๆที่ขายอยู่นั้นค่าที่เดือนหนึ่ง 40,000 นะ
โอ้โหเขาไม่เก็บด้วย
ค่าที่เดือน 40,000 เราเนี่ย
เหมือนเราไปโปรโมทตลาดให้ด้วยแหละผม่ว่า
ใช ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าอนาคตยังไม่รู้แต่ว่าณปัจจุบันตอนนี้คือเขาบอกว่าขายไปก่อนเลยเขาไม่เก็บค่าที่
อ่า ขายมากี่เดือนแล้วพี่ตรงนั้น
ขายยังไม่ถึงเดือน
เฮ้ย
ก็วันที่ 25เราเปิดร้านวันที่25นะมาตั้งแต่มาถึงวันนี้
ทำไมมันดังไวจังอ่ะ ครับ
กี่วันแล้วอะ
เออเดี๋ยว
โซเชียลมันไปไวโซเชียล
ไม่ เดี๋ยวของมามอบให้หน่อยฝากหน่อย
ได้
ปลาแท้ น้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์ยายเอาขวดออกมาดู นะครับนี่ขายดีขายดีขายดี ฝากไว้ด้วย
โอเค
จ้า
ยายเอาไปเก็บให้พี่เก่งทั้งหลังเลยชิมดูพี่
ขอบคุณครับ ได้ครับ ได้ครับ
อันนี้ซอสหอยด้วยซอสหอยนางรมตราเด็กสมบูรณ์เดี๋ยวเอาเป็นลังมาให้ครับ
โอ้โห ครบเครื่องเลยได้ครับได้ครับ
โอ้โหพี่
ครับ
เวลาได้ปลาหมึกโอ้โหนี่น้ำจิ้มน้ำจิ้ม อย่างขายดีมากๆที่เลียบด่วนวันหนึ่งวันหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้อินเสิร์ตนะครับจะให้ดูภาพว่าบรรยากาศที่ตลาดเลียบด่วนของพี่เก่งลายพรางนั้นคนเยอะขนาดไหนไปดูครับ โอ้โหพี่ คนมันเยอะมากเลยนะ
เยอะมาก แน่นมากแน่นมากเข้าแถวยาวเลย
เยอะจริง
ล่าสุดคุณเจนนี่ก็ไปซื้อเหมาแจก
ไปเหมาใช่ไปเหมา
โอ้คุณเป็นคนมีเพื่อนเยอะด้วยแหละแล้วก็
ครับก็ช่วยกัน
โซเชียลมันก็เข้าถึงคนอยากไปให้กำลังใจพี่
ใช่ครับ
ผมมองเลยนะครับนี่คืออีกหนึ่
อีกหนึ่งอาชีพ
งอาชีพที่ พี่เก่งแกทำแล้วผมรู้สึกว่ามันถูกกับพี่มากอ่ะ
พี่บอลก็มานะ พี่บอลก็มาพี่บอลมาบ๊อบบี้มา
อ๋อ ครับ ครับ
ก็มาแสดงความยินดีแล้วก็มีเน็ตไอดอลใช่มาช่วยกัน
เนี่ย เราก็ช่วยกัน แล้วคราวนี้มันขายดีแบรนด์ขนาดนี้ผมว่าต้องมีคนสนใจมาซื้อ
เยอะ แฟรนไชส์เยอะแต่ไม่ขาย เรายังไม่ได้ขายแฟรนไชส์เพราะว่าตอนนี้เรายังรู้สึกว่ามันยังไม่
ขายเถอะพี่ถ้าขายแล้วรวยเลยรวยแล้วก็หยุดเลย
ฮะ ฮะ ฮะ
ขายไปเลย
ขายเลยเหรอ
ขายเลยปุ๊บ
แล้วรวยแล้วก็หยุดเลยเหรอ
แล้วเราก็หยุดทำอย่างอื่น ไม่ก็ขายอย่างอื่นต่อไง
เหมือนที่ร้านขายปลาหมึกอยู่เลยให้ยุให้หยุด
มาดูกับวิธีดูปลาหมึกเขาก่อนผู้ชมอยากให้เห็น
อ่ะฮะ
มาดูพี่เก่งว่าปลาหมึกเขาตัวใหญ่ขนาดไหน ดู
ใหญ่จริงนะ
โอ้โห
ไม่ได้ใหญ่เล่นๆนะ
น่ากินนะพี่นะขาวเลยโอ้โห
ปลาหมึกแล้วลูก
ชิมได้ไหม ขอชิมหน่อย
ขอให้ชมปลาหมึกไม่ได้ให้ชมน้ำมะพร้าว
ไม่อันนั้น
หยอกหยอก
ถึงว่าได้ขาวนะ
อ๋อนี่ต้องเอาหางออกใช่ไหมพี่
นวด
นวดหาง
ออกแยกหัว
ปุ่นไปเรียก
พี่เข้าใจว่าตรงนี้คือหางนะ
หางปลาหมึก นวดปลาหมึก
อ๋อแยกเลย
ไม่เคยเห็นเลยเอาขอซื้อหางปลาหมึกหน่อย
อย่างนี้เท่าไหร่พี่เก่งครับเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวจะรีวิว
120
เข้ามาเลยเข้าช่วงขึ้นน่ะ
แถมหัวด้วยไหมหรือว่าจะตัว
ช่วงขึ้นก็120ช่วงขึ้นก็120
อัน ช่วงขึ้น120
ใช่ช่วงขึ้น
แล้วตอนนี้
30 บาทอะไรเนี่ย
ยายขออนุญาตน้องจอยหน่อย
จ้า
คนนี้เลยเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยเหรอเหนื่อยกับเรื่องสามีหรือเหนื่อยกับปลาหมึก
สามี
โอ้ย
เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน
หยอกหยอกเอ๊สองคนเนี้ยจอย ยอดวันหนึ่งวันหนึ่งเป็นพันๆตัว
ค่ะ
ดีใจไหมครับอาชีพใหม่ถึงเดือนแล้วนะ มันคุ้มเหนื่อยไหม
คุ้มค่ะคุ้มมาก
คุ้มมากแล้วสิน่าจะขยายหลายๆสาขานะพี่นะ
ครับก็ตั้งเป้าไว้10
นี่เลยคือ
สาขา
ครับ
10 สาขาเราก็น่าจะเหนื่อยแล้วน่าจะดูแลลำบากแล้ว10 สาขาแต่เราก็วิ่งไปวิ่งมาแต่ว่าที่เราน่าจะประจำก็น่าจะเป็นที่จัมโบ้แล้วก็ที่เลียบด่วนก็จะมี2 คนเพราะว่าแต่ถ้าเราสามารถทำเขาเรียกอะไร โคลนนิ่งได้ก็อยากจะทำเก่งลายพรางมาสักอีก8 คน
ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าคนก็อยากไปถ่ายรูปกับเราอ่ะ
นะ ผมว่าเวลามันขึ้นต้องรีบขยายดีกว่าเลย
ใช่คือจริงๆแล้วอ่ะชื่อเสียงเรามันก็เป็นหนึ่งอย่างที่เราสามารถ ขายดีได้แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วเนี่ยมันจะต้องอร่อย
ถูก
มันจะต้องอร่อย
เดี๋ยววันนี้มาพิสูจน์กันหน่อยว่าขายได้เพราะชื่อหรือว่ามันอร่อยจริง
จัด ใช่ อ่า
คนน่ะเขาแบบฮือฮากับน้ำจิ้มมากแล้วก็ปลาหมึกมากตัวใหญ่
ใช่ นะฮะ
และทุกตัวต้องไข่ด้วย
ใช่
เนี่ย
ลองดูทุกตัวต้องไข่นะเป็นปลาหมึกไข่
นี่ผู้ชมดูนะ แล้วปลาหมึกที่ไข่เนี่ยต้องเป็นปลาหมึกตัวเมียเหรอ
ปลาหมึกไม่มีตัวเมียพี่เอส
อ้าวก็ตัวเมียมันมีไข่ทุกตัว
ไม่ใช่ มันมีหนวดจะเป็นตัวเมียได้ไงพี่
ไอ้นี่นะเอาเข้าวงเลยเนี่ยนะ
เออนะวงอะไรวงตลกหรือวงไพ่วงไฮโล
วงไฮโล อ๋อทำไมต้องแยกหัวกับตัวพี่
<laughs> มันคือมันสุกยาก
อ๋อมันจะสุกยาก
หนวดมันจะสุกยาก
เพราะส่วนมากเราไปเห็นร้านเนี่ย เขาจะไม่แยกหัวกับตัว
ใช่เขาจะตัดเลยถูกไหม
ผมเลยงงอ่ะ
เขาจะตัดเลยแต่ว่า
แต่นี่มันตัวใหญ่
ผมคิดว่าพี่เอาหัวไปขายอีกไม้หนึ่งถ้าจะเอาคู่ก็เป็น 120ตัวละหนึ่งหัว20ไง
โอ้โหมันจะ <laughs> เดี๋ยวลองชิมดูเดี๋ยวลองชิมดู
เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ
เดี๋ยวลองชิมดู
นี่คืออีกหนึ่งอาชีพที่อยากให้คนที่กำลังมองหางานคือเวลาคือเงินมันอยู่ในอากาศเราสามารถ
ใช่ ไขว่คว้าได้
ถ้าเรา คิด ผมว่ามันเป็นสิ่งดีที่พี่คือตัวอย่างเลยเนี่ยพี่เก่งลายพรางเนี่ย
นะฮะ ขอให้ทำอย่างเดียว
ยอด
ขอให้ลงมือทำแต่ผมทำมาเยอะแล้วนะทำงานทำอะไรมาเยอะแล้วจนเนี่ย มาเจอกับร้านปลาหมึกเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคมากๆ
หยิบให้ผมหน่อย อ๋อพี่อย่างพี่ชมทางบ้าน ถ้าเขาอยู่ตามต่างจังหวัดอยากจะทำเนี่ยอย่างนี้แพงไหมพี่หม้อย่างเขาเรียกอะไร
เตาย่าง
เตาย่างเนี่ย
เตาย่างโอ้โหหม้อย่าง ตั้งแต่หางปลาหมึกแล้ว คุณจำอะไรผิดสูตรหรือเปล่าในวันนี้
หลายตังค์ถ้าจะลงทุนพี่แพงไหม
เยอะ
เยอะเป็นหมื่นเลย
แพงครับอุปกรณ์ผมซื้ออุปกรณ์ไปประมาณ200,000ละ จริงๆ
เฮ้ย
ก็เอาเงินที่ขายปลาหมึกเนี่ยครับมาต่อคือทำช่วงแรกๆผมจะบอกเลยว่าถามว่ามันได้เงินไหมมันได้เงินแต่ว่าเราต้องไปลงทุนกับอุปกรณ์โต๊ะสแตนเลสพวกนี้แพงหมดเนี่ยตัว
มันก็ต้องลงทุนเนาะ
20,000 ตัวละ ถังแก๊สก็ใบหนึ่งก็ 4,000 มันต้องลงทุนหมดทุกอย่างซิงค์นี่ก็หลัก หลายแพงอยู่
ที่จริงเนี่ย
ป้ายก็ต้องซื้อ
ที่ถามเพราะว่าเผื่อพี่น้องทางบ้านที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆอยากจะลงทุนกับตัวเองบ้างก็เลยแบบอยากจะรู้ว่าเอ๊ะถ้าอยากจะขายร้านปลาหมึกอย่างนี้ต้องใช้เงินเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้โหน่ากินมากผู้ชม
อยากจะลงทุนอะไรอย่างเงี้ย
ต้อง
คือจริงๆแล้วลงทุนค่าปลาหมึกเนี่ยไม่เยอะ
ครับอุปกรณ์
แต่ว่าอุปกรณ์ของเราอ่ะมันเป็นอุปกรณ์ที่มาตรฐานคือจริงๆแล้วเราจะใช้โต๊ะธรรมดาก็ได้
มาตรฐานเนาะ จ้า จ้า
จะใช้โต๊ะเป็นโต๊ะพลาสติกก็ได้แต่ว่าอายุการใช้งานเนี่ย มันเร็วกว่าเหมือนกันกับคนบางรายบางทีเราไปซื้อของแพงกับซื้อของถูกเนี่ยบางคนบอกว่าจะไปซื้อของแพงทำไมไม่ซื้อของถูกๆแต่ของแพงที่มันมีคุณภาพเนี่ยอย่างเงี้ย30
อ๋อ อ่า
ปีเนี่ยเราก็ยังใช้ได้
อื
จ้า
30 ปีเราก็ยัง
ม
ไม่เป็นสนิมด้วย
ใช้ได้มันไม่เป็นสนิมด้วยแล้วก็ความสะอาดต้องมาที่หนึ่งเวลาเราทำงานเวลาเราขายของถูกไหมเวลาคนเข้ามาต่อคิวซื้อมีโต๊ะพลาสติกบางทีน้ำเกลือหยดเป็นรอยเป็นโน่นเป็นนี่มันก็จะ
จ้า
โอ้
สกปรก
เด้งมากผู้ชมดู
เด้งเด้งเด้งปลาหมึกสดมากครับ
เด้งดึกดึกเลยเนี่ยดูดิ
อันนี้สุกเกมนั้นเกมมันอ่อนอันนี้ที่เขาสั่งไว้
เด้งมาก
พี่แล้วจำได้ไงว่าตัวนี้หัวของตัวนี้ตัวนี้หัวของตัวเนี้ย
ปลาหมึกของเราเนี่ยมันมาในไซส์เดียวกันเขาเรียกว่าไซส์ที่เวลาไปซื้อเนี่ยไซส์3ตัวโล
อ๋อ อ๋อ
ไซส์ 3ตัวโลเนี่ยอย่าง3ตัวเนี่ย3ตัวโล 3ตัวโลก็มันจะเป็นไซส์เท่าๆกันหมดแล้วทีนี้หนวดมันก็จะเท่าๆกันเราก็พยายามดูว่าถ้าสมมติว่ามันบิดมันผิดเพี้ยนกว่ากันนิดหนึ่งอย่างอันนี้เล็กกว่าหน่อยหนึ่งอันนี้ใหญ่อันนี้ใหญ่ก็เอาหนวดเล็กใส่อันนี้เล็กกว่าหน่อยก็เอาหนวดใหญ่ใส่
ใหญ่มากอ่ะ อ๋อ
เราพยายามทำให้มันออกมาสมดุลแล้วก็สมบูรณ์ที่สุด
ช่ำชองมากดูคนย่างดิหั่นปึ๊บปึ๊บปึ๊บช่ำชองเลย
อันนี้ก็เพิ่งมาที่นี่นะ
เหรอ
เขาฝึกงานแป๊บเดียวเป็นเลยเขามาเพิ่งมาที่เนี่ยได้ 2-3 วันเอง
อ๋อ
ก็มาอยู่ที่เนี่ยเริ่มแรก
คนเริ่มเยอะแล้วผู้ชมเห็นไหม
ใช่ครับเริ่มเยอะก็มาดูพี่นี่แหละไม่ได้มาซื้อปลาหมึกอะ
เห็นไหม เดี๋ยววันนี้เลี้ยงเดี๋ยววันนี้เลี้ยง
กี่ไม้ฮะ
เอาไปเลย2 ไม้หั่นแบบเล็ก
โอ้ ยให้มันเยอะกว่านั้นหน่อยสิ
ๆ เดี๋ยวเลี้ยงพี่น้องตัวละเท่าไหร่นะตัวละ 100ใช่ไหม
ตัวละ 120 บาทครับ
120 บาทผมมองว่ามันคุ้มมากนะผู้ชมเพราะว่าไข่
คุ้มนะฮะ
ทุกตัวแล้วมันตัวใหญ่
ไข่ทุกตัว
เขาเป็นคนหั่นใส่ถ้วยเองด้วยนะพี่เก่งเนี่ยเกือบทุกตัวเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับถ้าอยู่ที่นี่ถ้าประจำอยู่จุดไหนผมก็จะทำเองบางทีแล้วเรารู้สึกว่าบางทีแล้วคนที่เขามาอุดหนุนเราจริงๆพอเขาเห็นเราทำงานเขาก็ เหมือนกับเขามา อุดหนุนเราจริงๆอ่ะแต่ถ้าเรานั่งเก็บตังค์อยู่บ้านก็ได้นะเราไม่ต้องมาก็ได้นะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
เราแค่ลงทุนถูกไหมถ้าเรามีกำลัง
ใช่
ใช่
ลงทุนแต่ว่าคนนะเวลาเขาเห็นเราทำจริงๆเวลาเขาเห็นเราไลฟ์สดจริงๆเขาก็อยากจะมาซื้อ
นี่แหละนี่แหละคือที่สุดแล้ว
เนี่ย เจ้าของร้านต้องเป็นแบบนี้ต้องทำเองบ้างไม่ใช่เออะใช้แต่ลูกน้องเออะใช้แต่ลูกน้อง
ใช่
ต้องทำเองบ้างดูเขาตัวอย่าง
ใช่คนเรามาต้องอย่างนี้ต้อง
ใช่
รู้จักมาดูงานเองอะไรเองลุงเรามาต้องอย่างนี้แหละ
เออ ใช่ใช่
อย่างนั้นมันลูกค้าเขาก็จะรู้สึกว่าไม่เห็นตัวเจ้าของเขาจะไม่ชอบ
ใช่
ครับ
เขาจะไม่มาอีก
ใช่
อันนี้พูดถึงร้านใครร้านผมหรือว่าร้านพี่
เอามึงพูดถึงกูเหรอ
ฮะ
กูไม่รู้เลยเนี่ย
ไม่รู้ตัวเลยนะโอ้โห
พี่เก่งนี่คือ นี่กำลังหั่นอยู่
ใช่ครับเด้งมาก
อุ้ยมันเด้งมากดูดิเนื้อมันดึกดึกดึก
เด้งมากก็มันสดนะฮะมันสดปลาหมึกของเราเนี่ยเพิ่งเอาขึ้นจากแพนะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมจะบอกคือถ้าสั่งมาถ้าเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุเนี่ยอย่างในกรณีที่ฝนตกหรือว่าปลาหมึกเราขายไม่หมดเราเก็บได้เต็มที่แค่2
ผมด้วยของผมด้วย
วัน
โอ
วันที่3เราทิ้งเรายอมเสีย
้
เพราะว่าวันที่3เนี่ยปลาหมึกคนที่ขายจริงๆแล้วเขาจะรู้เลยว่าปลาหมึกมันจะเริ่มมีกลิ่นให้เราฟิตยังไงให้ดียังไงก็ถ้าวันที่3เรามาแล้วมันจะเริ่มมีกลิ่นเก็บได้2
โอ
วัน้
นี่
มากสุด
รู้แท้ นี่เขาจะมีฝ่ายหั่นฝ่าย ตักนะครับพี่อ๋อจะเป็นอย่างนี้โอ้โหน้ำจิ้มเข้มข้นมาก อ๋อ โอ้ยน้ำจิ้ม หมึกย่างลายพรางพี่น้องโอ้โหใส่แก้วเลยนี่ แล้วก็มันเข้มข้นมากผู้ชม
ถ้าจะบอกว่าลงทุนน้ำจิ้มแล้ววันละ 4,700 ไม่รู้ว่าจะเชื่อหรือเปล่ามะนาวแท้พริกขี้หนูสวนแบบอย่างดี
ตอนนี้มะนาวกำลังแพงด้วยนะ
ทุกอย่างอย่างดีหมดใช่มะนาวแพงกระเทียมแพงทุกสิ่งทุกอย่างแพงหมด
มะนาวแพงด้วย
มีอย่างเดียวที่ถูก
คือ
เมีย
นะ
พร้อมยัง
พร้อมพร้อมพร้อม
ถ้าพร้อมแล้วจัดได้เลย
อุ้ยโอ้โหเสียดายไข่
ไข่ร่วง
สองสาม
ตัว
เป็นไง
มันเด้งสู้ฟัน ผมไม่แปลกใจครับ
มาด้วยกันด้วยนะ
เหมือนยาก
มาด้วยกันด้วยดูดิ
ยืนคืนน้ำลาย
เอานี่
เข็นก็เข็นเข็นก็เข็นของให้
เอาเลยพี่จ่ายเองกินเลย
นะ
โอ้ปลาหมึกไปเรื่อยยังไงมันไข่ทุกตัวเนี่ยพี่
บางทีก็ดำวันไหนว่างๆไปดำดูเองในทะเล
โอ้โห
ก็ลงทุนเยอะก็จะมีเครื่องออกซิเจนด้วยและหน้ากากแล้วก็อะไรเราซื้อหลายอย่างไงอุปกรณ์ถึงได้บอกว่าลงทุน
ว่าอยู่ทำไมอุปกรณ์แพงยังไง โอ้โห
เป็นไง
สามทำยังครับ
คือมันดีมาก
มันเด้ง มันกึดกึดพอเวลาฟันเรากัดเข้าไปมันเข้าไปในตัวหมึกแล้วมันเด้งสู้อ่ะแล้วมาเจอน้ำจิ้มเขาเด็ดเด็ดมาก โอ้โห
ผ่านนะ
ผ่าน ตัวสามนะครับสามตัวแล้ว
ไม่ไหว
เอาข้ามใหญ่ข้ามใหญ่ โอ้สั่นสั่น
โอเคไหม น้ำจิ้มโอเคไหม
อร่อยมากเลย
สุดเลย
เหงื่อแตกแล้ว แสดงว่าชอบกินเผ็ดกินเผ็ดได้เพราะน้ำจิ้มน้ำเราแซ่บมาก
ตอนนี้น้ำมะนาวก็แพงนะผู้ชม
แพงครับมะนาวแพงตอนนี้มะนาวแพง
แพงมาก มาแล้ว มาแล้วพี่เก่งเปล่า
ฮะ มาลาไปตะ
นะ รถมารับนะมั้ง พี่ตาก็เป็นการสร้างอาชีพให้ด้วยนะ ได้มีอาชีพด้วย
ใช่ครับก็เอาเพื่อนๆพี่น้องที่เคยผ่านการ อยู่ข้างในเรือนจำ
ครับ
แล้วเขาก็ไม่มีงานสภาพนี้จะไปทำงานธนาคารก็ลำบาก จะไปทำงานอยู่กับกรมที่ดินก็ลำบากคือทุกสิ่งทุกอย่างเวลาไปทำนี่เชื่อไหม
ฮะ
วันมาวันแรกน้องอ่ะมันเอาแมวมาด้วยเราก็ให้ไปนอนอยู่ที่บ้าน
อ่า อ่า
แล้วทีเนี้ยมันก็บอกว่ามันเกรงใจ
อ่า
บอกว่าพี่มาหาห้องพักให้ผมหน่อย
ครับ
ออกมาร้านบ่าย 2
อ่า
หาห้องพักได้ 4 โมงเย็น
ทำไมอ่ะ
ไปได้ที่ที่5 4ที่ไม่มีใครรับไม่รู้ว่าเขาห้องเต็มจริงๆหรือว่ากลัวของที่คอนโดหาย
ฮะ
เราก็เลยว่าไม่เป็นไรสู้ๆก็ได้แต่ว่าคนที่รับก็ลายเต็มตัวเหมือนกันนะ
เก่งลายพรางเป็นคนใจดีและเป็นคนที่มีเพื่อนมีน้องนะครับผู้ชมสัมผัสและวันนี้เขาได้อาชีพนี้นี่ก็คือติดมากันกี่ปีนะครับที่ออกมา นี่ฮะเห็นภาพคนเยอะๆผู้ชมครับน่าชื่นใจจริงๆเลยกับอาชีพใหม่พี่เก่งลายพรางนะ หมึกย่างลายพรางนะฮะดูสิคนหลั่งไหลมาแบบ 120 บาทชายคนนี้ดูสิน่าดีใจแทนคุณมากอ่ะดูสิคนแบบ พี่เก่งไปตลาด เลียบด่วนครับอันนี้ก็คือแบ่งเวลายังไงถ้าอยากจะเจอพี่
ก็อยู่ที่นี่
ครับ
ประจำ อยู่ที่ประจำมีวันนี้ต้องเหนื่อยหน่อยเดี๋ยววันนี้เราไปที่ร้านเสร็จแล้วเนี่ยวันนี้ต้องเอาปลาหมึกไปให้แม่ตั๊ก
อ๋อ
แม่ตั๊กเหมาปลาหมึกไปอีกวันนี้แต่ไม่ได้เหมา1,000
จริงเหรอครับ
ตัวก็เหมาไปแล้วก็ให้ไปไลฟ์สด แต่ก็ในส่วนของไลฟ์สดก็อีก
อ๋อ โอ้เห็นไหม
อย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็
กลับมาแล้ว
มีงานเข้ามากลับมาแล้ว
เยอะเลยผู้ชายคนนี้ข้าว
ใช่ทีนี้ก็ กลับมาเยอะเลยคือบางคนนะผมจะบอกให้เลยว่าบางทีเราก็เห็นเราทำงานนะเขาก็อยากจะให้เราทำงานถ้าสมมติว่าเราคือมัน win-win เนี่ยถ้ากระแสเรามาหรือว่าเรามีกระแสมันก็ win-win กันก็ช่วยเหลือกันไปใช่มันเป็นอย่างนี้แล้วในโลกโซเชียล
มันเป็น เนาะ พอเรื่องจริงคือเมื่อก่อนเราก็ไม่รู้ว่าพี่เก่ง ทำอะไรอยู่ตอนนี้แต่พอรู้ว่าพี่เก่งทำอย่างนี้เราพี่ๆน้องๆก็มา
ใช่
บอกข่าวให้ทุกคนได้รู้เลยว่าเพื่อนเราทำอันนี้อยู่
ครับ ครับ
เหมือนผมทำ ร้านแรกๆพี่เก่งก็ไปให้เรียกว่าไปชิมกันไปไลฟ์สดให้ไปอะไรให้อันนี้เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่า
ก็ไปชิมกันไปอุดหนุนกัน ครับ ครับ
เพื่อนกันแนะนำผมว่าโอ้โห พี่น้องนะครับ คลิปนี้ออกไปน่าจะ มาให้กำลังใจพี่เก่งกันเยอะๆเลยนะครับแล้วพี่ตอนนี้ปลาหมึกแล้วทำอะไรอีกไหมพี่ตอนนี้
ปลาหมึกอย่างเดียว
โอ้โหเนาะโฟกัสตรงนี้เลย
ปลาหมึกอย่างเดียวฮะแล้วก็ จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ก็ทำครีมทำยาแล้ว
คอนเสิร์ตยังรับอยู่ไหม
รับอยู่แต่ไม่ได้รับคู่กับคนอื่นรับคู่กับแชมป์ถนัดสุย ถ้ามีงานคู่กับแชมป์ไป
อ๋อ ครับ
ครับ
ทั้งสองสาขาเปิดปิดเวลาเดียวกันไหม
ไม่ครับ ที่เนี่ยตลาดจะปิดเร็วพอคนเนี่ยมาเดินก็มาเลยตอนเย็นก็มาลุมกันเลยแล้วบทจะหายก็หายเลยที่นี่จะหยุดเดินช่วงประมาณ
อ๋อ อ๋อ
สองทุ่มครึ่ง ถึง สามทุ่มจะหายละ
แล้วก็ สาขาจัมโบ้นี่เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
เปิดตั้งแต่ 4 โมงเย็นครับเปิด4 โมงเย็นแล้วก็ปิดประมาณไม่เกิน4 ทุ่ม อ่ะฮะปิดไม่เกิน4 ทุ่มประมาณ4
แล้ว
ทุ่มอะไรเงี้ยฮะ
ครับ เรียบด่วน
ลากยาวเรียกด่วน ตั้งแต่5 โมงเย็น5 โมงเย็นถึงประมาณตีหนึ่ง
โอ้เรียบด่วนมันได้นานนะ
ยาวเลยบางทีถ้าหมดก่อนเราก็ปิดก่อนเพราะว่ามันบางวันลูกค้าเยอะบางวันลูกค้าน้อยมันบอกไม่ได้แต่ว่าเวลาของเราที่เรานั่งอยู่ที่ตลาดอะถึงตีหนึ่ง
ครับ
ที่นี่ก็ถึง4 ทุ่ม
ขอให้พี่เก่งขายดิบขายดี ร่ำรวย
ครับ
ก็ขอให้มีสาขาเยอะๆนะพี่นะแล้วก็เป็นตัวอย่างของคนที่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นตัวอย่างของนักสู้เป็นตัวอย่างของคนที่กำลังหาอาชีพอะไรก็ได้ที่เราทำแล้วไม่เดือดร้อนใครแล้วก็ทำให้เราเลี้ยงครอบครัวได้ดูแลคนอื่นได้อย่างพี่เก่งเนี่ยก็ทำมาทุกอย่างแหละนะพี่ทำหลายๆอาชีพ
ครับ ครับ
ก็ไม่แน่ว่า เนี่ยปลาหมึกอาจจะขายร้านไปเลยเพราะมันขายดีก็ไปทำอย่างอื่นอีก
อะไรนะขายร้านไปเลย แล้วก็ไปทำอย่างอื่น
ใช่เพราะว่ามันขายดีเขาก็ไปทำอาชีพอื่น
ลองอันนี้
ปลาหมึกนี่แหละดีแล้ว
ลองจะได้
ก่อนจะไปเดี๋ยว
อ่ะฮะ
น้ำปลาครับพี่เอามาฝากครับ แจกเลยแจก
ฝากครับฝากเอามาแจกเอามาแจก
ฝาก พี่อะ
อ่ะ
แจกน้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์นะครับฝากไว้เลยนะครับผู้ชมครับ
อ่ะ จริงๆแล้วเมื่อก่อนจะได้ยินแต่ซีอิ๊วขาวจะดังมากเดี๋ยวนี้มีน้ำปลาแล้ว
ตอนนี้มีแล้ว ตอนนี้มีแล้วครับมีน้ำปลาตราเด็กสมบูรณ์แล้วก็มี
อ่ะฮะ
ซอส หอยนางรมตราเด็กสมบูรณ์ด้วยเอาลูก
อ่ะฮะ
เอาไปแจกมาพี่มา
อ่ะ
นะครับเอาเดี๋ยว เรามาให้กำลังใจพี่เก่งด้วยนะครับอย่าลืมนะครับที่ตลาดจัมโบ้แล้วก็ตลาดเลียบด่วนมารับเลยเฮ้ยมา
อ่ะ น้ำปลา
นี่น่ารักมากๆแจกพี่ๆน้องๆนะครับก็ฝากไว้เลยนะครับเอา
นี่ฮะ
น้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์นะครับผลิตจากปลาทะเลแท้ 100% ผลิตจากปลาแท้ๆปลาไส้ตันแท้นี่ฮะแล้วก็นี่ฮะ
อ่า แล้วเป็นไง
นี่ซอสเข้มข้น
ซอสหอยนางรม
ตราเด็กสมบูรณ์นะฮะฝากไว้เลยนะครับคู่กันนะครับติดครัวไว้นะลูกนะเอานะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ ครับผม ดีครับ